มาวันนี้ เป็นครั้งที่สี่แล้วครับ รับกลับมาบ้านนะครับ ก็ได้ซ่อมจากร้าน t-cycle สรุปว่าคลาสไม่ได้เสียนะครับ เป็นที่สายคลาสมันใช้เบอร์นิ่มไปนะครับ แล้วก็ได้แก้ไขโดย t-cycle พี่โตก็ช่วยดูแลเป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังขนกลับบ้านนะครับ ก็คงไม่ได้ขี่ครับ การประกอบรถครั้งนี้ก็ก็ได้ custom นะครับ ได้ custom ก็จะเป็น Chicano นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเฟรมแบรนด์หนึ่งมาแล้วก็จะได้เครื่อง s&s นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังลง ถอยมาเลยครับ ประคองให้พี่ ประคองให้ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับพี่ โอเค แกเก็บอย่างดีเลยฝุ่นไม่ก่อเลยนะเนี่ย
ใช่
ตอนพี่ไปถึงเขาเอาลงมาข้างล่างยัง
เอาลงแล้วสตาร์ทขึ้นไปดู
อ๋อ
ลองสตาร์ทดูเลยสตาร์ท
เอาพี่สตาร์ทเลย
เขาปิดน้ำมันไปนะ
ปิดป่ะ
เขาปิดน้ำมัน
พี่สตาร์ทเลย เอาเลยเดี๋ยวผมถ่ายให้
ต้องใช้อะไรหน่อย
มันมันไม่เขียวต้อง
เขียวไป
นี่แหละปัญหานะ
เออใช่ เหรอ
น้ำมันยังไม่เดินนะ
ใช่ไหม ทำไมนะ
เอาเลยพี่ ต้องต้องเปิดให้กว้างก่อน ไม่เป็นไรนะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดู ใช้ได้